นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เที่ยวมั้ยคะเที่ยวมั้ยคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เนดีพา สำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าเราก็จะกลับมาทวงบัลลังก์บิ๊กไบค์ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยากดูคลิปบิ๊กไบค์ส่งสาวในตำนานของเราหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่นี่ดูมอกรุงเทพครับทุกคนบอกเลยว่าไม่มีใครอุ้ยเมื่อกี้เห็นรถอะไร บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนเราจะไปรับสาวคนหนึ่งนะทุกคนแล้วก็แบบเราไม่ได้เอารถยนต์ไปรับนะเพราะช่วงนี้ก็แบบไม่มีตังค์จะกินแล้วนะครับผมแท็กหาพี่แชมป์บอกเอาเฟอร์รี่เอาแลมโบมารับสาวแต่ว่าวันนี้ทุกคนเราจะเอารถบิ๊กไบค์คันหนึ่งไปรับสาวนะครับซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบบอกเลยว่าผมไม่เคยขับเจ้าคันนี้มาก่อนนะทุกคนมันคืออะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่ามา นี่ทุกคนคันนี้ก็คือ CB 500F นะครับผมมาดูข้างหน้าดิจะบอกว่าข้างหน้าเนี่ยไฟหน้าเหมือนตัว CB 650F เลยนะดูดิเห็นนะ สวยนะคือตัวไฟเนี่ยเป็น Full LED หมดแล้วนะทุกคนแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟอะไรเงี้ยก็คือ LED หมดแล้วแล้วต้องบอกเลยว่าสวยมากสวยกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับผมต้องบอกเลยทุกคนว่าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาบอกสเปคคร่าวๆเลยก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวบอกว่าทำไมไม่เอารถผมไปรับบอกเลยว่ารถผมไม่รอดแน่นอนทุกคนเพราะว่าช่วงนี้แบบฝนตกอันนี้มีกันดีดไงเขายังเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็มีกระจกข้างมีอะไรครบนะฮะดังนั้นน้ำส้มก็น่าจะไม่โวยวายเนาะมาพูดเกี่ยวกับคันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะทุกคนคันนี้ก็คือ CB 500F นะครับก็คือ 500cc นั่นเองนะครับโช้คหน้าทุกคนเป็นแบบ Upside Down Suspension นะครับขนาด 41 มิลลิเมตรเลยบอกเลยว่าดูดซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างจะดีเพราะว่าแกนโช้คใหญ่มากนะทุกคนดูดิคือแกนโช้คเขาใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็เบรกหน้านะครับเป็นแบบจานคู่นะครับแบบเลนเมาส์นะทุกคนนี่เรียกได้ว่าเบรกแบบมั่นใจได้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้ทุกคนมาพร้อมระบบ slipper clutch นะครับเหมาะสำหรับหน้าฝนนี้มากๆเลย slipper clutch คืออะไรคือเวลาเรา change เกียร์เนี่ยแบบ change เกียร์ในรอบแบบสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ล้อเราไม่สลิปแบบเลื้อยเป็นงูอันนั้นก็มีประโยชน์นะสำหรับประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าน้ำต่างๆอะไรเงี้ยอีกทั้งยังเพิ่มความนุ่มนวลในการ change เกียร์ด้วยนะทุกคนนี่ทุกคนวันนี้ก็แบบว่าจะเอาคันนี้ไปรับน้องน้ำส้มอะครับหวังว่าน้ำส้มจะชอบนะทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบฝากนะทุกคนใครที่ติดตามบิ๊กไบค์มาก็ฝากกด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งก็คอมเมนต์กันมาเยอะหน่อยทุกคนช่วงนี้ช่วยเพิ่ม engagement ในช่องเราหน่อยเราไม่ได้ขับ2สูบมานานใช่ไหมเดี๋ยวเรามาฟัง2สูบกันดีกว่าว่าเสียงเดิมๆทุกคนจะยังจะคุ้นหูกันหรือเปล่ารูปทรงคือแบบมันใหญ่มากนะทุกคน นี่เสียง2สูบครับ ไม่โคตรเท่โอเคทุกคนแผนการของเราก็คือวันนี้เราจะไปถ่ายรูปเล่นแถวสนามบินสุวรรณภูมิมาทุกคนจะนัดน้ำส้มแถวนั้นให้น้ำส้มไปน้ำส้มตอนนี้น้ำส้มอยู่บางนาก็เจอที่สนามบินเลยน้ำส้มบอกว่าจะนั่งแก๊ปมาก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันตอนนี้ผมเราต้องออกเดินทางไปเป็นระยะทาง50 กิโลเมตรด้วย CB 500F คันนี้นะครับเหตุการณ์วันนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมเพราะว่าตอนนี้คุณพันธ์บอกสภาพอากาศเป็นไง
ฝนจะตก
ใช่ทุกคนฝนจะตกแต่เราไม่เชื่อครับเราเชื่อใจครับใจเราไปเราก็ถึงอยู่แล้วไปตอนนี้เราออกเดินทางกันดีกว่า
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not concerned with none of these bitches. Yeah. She called my phone and I ain't trying to hear it. I'm on the way right now. I'm making plays right now. We making waves right now. What can they say right now? I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. I'm on the way, we making plays. I'm on the way, we making waves. Yeah. Back, back, like I never left. Nike all on me, I deserve a check. Niggas mad, I got 'em upset.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะออกเดินทางไปด้วยเจ้า CB 500F คันนี้ทุกคน นี่ บอกเลยว่าวันนี้ทุกคนตื่นเต้นมากเลยครับที่เราจะได้ไปหาน้องน้ำส้มนะครับเราก็ไม่ได้เจอกัน 2-3 วันเองนะแต่ก็ด้วยความคิดถึงอะครับก็เลยต้องไปเจอกันหน่อยนะลืมบอกไปว่าพวกแบบรูลมอะไรอย่างเงี้ยดูดิเห็นนะพวกเนี้ยคือออกจริงหมดเลยนะทุกคนแล้วก็มีข้างหลังด้วยที่เป็นรูตรงเนี้ยคือออกจริงหมดเลยนะฮะสำหรับเจ้า CB 500F คันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือคันนี้มี slipper clutch มาให้ด้วยซึ่งทำให้ตอนแบบเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ย change เกียร์เนี่ย smooth ขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็ใส่เกียร์ว่าวไปเลยสินี่ดูนะ เห็นปะ change เกียร์ลงหนักๆนี่แบบเอาอยู่มากอ่ะ เบรก นี่เบรกก็เป็นแบบ ABS ด้วยนะครับโหคันนี้ปลอดภัยหลายระบบเลยล่ะก็คือระบบความปลอดภัยคันนี้มีให้มาแบบเต็มๆเลยนะทั้ง ABS ทั้ง Slipper Clutch นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเจ้าโช้คหน้าขนาด 41 มิลนะครับผม เอาอยู่แน่นอนนะครับรับทุกแรงกระแทกสำหรับรถไซส์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เฮ้ ลืมบอก ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เออ
แล้วก็มึงอ่ะต้องเอา รถยนต์ขับตามไปด้วยถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิใช่เพราะตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะตกก่อน
ใช่กูว่าตก
ทุกคนงั้นเดี๋ยวพอ save แบตกล้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องน้ำส้มวันนี้นะครับเดี๋ยวน้ำส้มนั่งแก๊ปไปโอเคทุกคนไปออกเดินทางกัน ทุกคนคือตอนนี้ฝนดูสิทุกคน ฝนมาข้างหลังแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่าจะไปทันน้ำส้มหรือเปล่าวะเนี่ยผมกลัวฝนตกมากเลยอะแต่ว่าวันนี้นัดไว้แล้วก็ต้องเป็นนัดครับถึงฝนจะตกแต่ผมก็ต้องฝ่าฝนไปหาน้องน้ำส้มไปให้ได้โอ้โห รถติดวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ยโอ้พระเจ้าทุกคนฝนมาแล้วช่วยด้วย ทุกคนแล้วรถติดเพราะฝนตกอะหรือวันนี้เราจะล่มดีนัดกับน้ำส้มมาแล้วอะทำไงดีทุกคนวันนี้อุปสรรคมันเยอะจังเลย โอเคทุกคนคือตอนเนี้ยผมมาถึงใกล้ location แล้วแต่ว่า location น้ำส้มให้ Grab ไปส่งตรงนู้นนะครับผมก็เลยแบบขอมาจอดปั๊มก่อนฝนตกแรงมากคือผมตัวเปียกไปทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ยแต่ว่ารถขับดีมากทุกคนคือแบบขนาดแบบฝนตกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ลื่นเลยยางอะไรอย่างเงี้ยให้มาดีนะยางเดิมติดรถเนี่ยให้ดูรถก่อนแล้วกันวันนี้ก็จะเอา CB 500ครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูช่วยโอ้โหเป็นไงทุกคนหล่อนะนานๆทีจะได้ออกมานะฮะทุกคนแล้วเสียงเครื่องคือแบบโคตรเท่โอเคไปตอนนี้เดี๋ยวผมขอเปิดดู location ของน้ำส้มก่อนแล้วกันนะไม่รู้ว่าน้ำส้มจะมาซ้อนด้วยหรือเปล่าว่าฝนมันตกหนักเลยแล้วตอนนี้นะ โอเคทุกคนตรงไปอีกไปขอหาน้ำส้มก่อนถ้าไม่ใช่น้ำส้มนี่ผมไม่มาให้นะเนี่ย โอ้โหแล้วน้ำส้มจะบ่นไหมเนี่ยปกติเอารถยนต์มารับไหมเนี่ยมันจะมีอะไรถ่ายสวยไหมเนี่ยแล้วตากล้องผมก็ไม่รู้ว่ามาถึงไหนแล้วนะฮะแล้วตากล้องไว้ถ่ายโลสวยๆด้วยโหแต่เสียดายฝนตกลองบิดดีกว่า โอ้โห นี่มีไฟชิปด้วยนะเวลาเกียร์สูงๆแล้วทุกคนนี่แหละจะพาน้ำส้มมาลำบากของจริง ปกติน้ำส้มก็จะหรูหราไฮโซนะวันนี้ก็จะมาดูว่าจะไปกับหนุ่ม biker แล้วแบบพาไปแบบตะลุยอวกาศนี่จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหขาเปียกหมดแล้วกูว้ายน้ำว้ายน้ำคนน้ำ คนน้ำ อุ้ยน้ำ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  ชูมว้าย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาทำอะไรวะเนี่ยอุ้ยน้ำอีกแล้ว ไหนว่าน้ำส้ม น้ำส้มให้แก๊ปมาส่งเหรอแล้วคือผมนัดจะไปถ่ายรูปที่สุวรรณภูมินะตากล้องผมไม่รู้ว่าถึงหรือยังนะตอนเนี้ย โอ้รถขับดีมากทุกคน เนี่ยดูดิ เนี่ยเชนเกียร์ขนาดแบบถนนลื่นๆนะล้อยังไม่สลิปเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนน้ำส้มอยู่ข้างหน้านี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง น้ำส้ม น้ำส้ม ทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
เที่ยวมั้ยคะเที่ยวมั้ยคะ
<laughs> ทำไมพูดแบบนี้ล่ะน้ำส้มเราก็อยู่กลางอะไรนะ ไปเที่ยวที่ไหนอย่ามาทำแบบนี้แล้วน้ำส้มขอไปนั่งข้างในก่อนกล้องเปียกหมดแล้วมั้งเนี่ยกล้องอยู่ข้างหลังอ่ะพักก่อนพักก่อนฝนตก คุณพันมายัง
ยัง
อุ้ยขอนั่งหลบฝนก่อนแป๊บนึงอุ้ยน้ำส้มบรรยากาศได้นะ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อนเอากล้องติดกล้องมาด้วยโอเคครับทุกคนน้ำส้มบรรยากาศได้นะ
ได้มาก มีเสียงกบร้อง
ไม่เราไปกินทำไมพูดแบบนั้นแล้วทำไมไปเที่ยวอะไรกัน
ไม่ไปเหรอ
เป็นไงวันนี้หลายๆครั้งที่แบบเราเอารถซุปเปอร์คาร์มารับเธออะ
ตอนนี้ก็เอาโตโยต้าเก่าๆนิสสันเก่าๆมารับอะน้ำส้มก็ไปด้วยแต่วันนี้มากับมอไซค์น้ำส้มจะไปไหม
ไปก็ได้ <laughs> มากับฝนด้วย
พาไปดูรถเร็วสวยปะ
สวย
วันนี้จะพาน้ำส้มแว้นคันนี้ไปเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ฝนอย่างเงี้ยเลยอะนะ
ผลอย่างนี้แหละเราจะได้รับรู้รสชาติความบรรลัยตอนนี้เดี๋ยวขุนพันธ์ใกล้ถึงแล้วทุกคนโทรหาขุนพันธ์แล้วเดี๋ยวเผื่อให้น้ำส้มนั่งคันนั้นไปแต่ไม่รู้เผื่อน้ำส้มไม่อยากนั่งรถพี่ไงเดี๋ยวตอนนี้รอขุนพันธ์มาก่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ขุนพันธ์มาแล้วนะครับ
มึงไม่บอกกูว่าฝนตก
แต่เมื่อกี้น้ำส้มบอกว่าเที่ยวกันไหมคะ
เว้ยน้ำส้มคำคู่ใบ
ทำไมน้ำส้มเป็นอย่างนี้ล่ะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ให้ขุนพันธ์เซ็ตกล้องให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวน้ำส้มซ้อนไปกับพี่นะ โอเค
ได้เลยค่ะ
ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะออกไปขับรถเล่นกับน้ำส้มแล้วนะตอนนี้น้ำส้มก็ต้องใส่หมวกก่อน
เอ้ย
น่ารักที่สุดเลย
อุ้ยเนื้อ
<laughs> ไปเองไปเลยนี่ทีมงานคุณภาพของเรานะฮะ
พิม
คุณพันมาดูล้อหลังก่อนให้คุณพันดูล้อหลัง
จะไปอย่างนี้
อย่า <laughs> มาแล้วต้องขึ้น น้ำส้มเป็นไงบ้างฟีลลิ่งตอนนั่งตอนนี้
โอเคดีมากเลย <laughs> หนาว
เสียงเดียวทุกคนวันนี้ฝนตกอ่ะแล้วทำไมน้ำส้มมาโบกพี่แบบนั้นล่ะ
ก็น้องส้มไม่มีอะไรทำน้องส้มมาหางาน
แล้วทำไมให้เขามาปล่อยตรงนี้ทำไมไม่ไปลงปั๊มเลยที่คนเยอะ
ก็เคยมาแค่ตรงนี้อ่ะ
ตายห่าดีนะ
<laughs>
ไม่เจอคนแบบ
แต่ตอนแรกฝนมันยังตกนิดเดียวมันไม่ตก
ดีนะไม่เจอคนแบบพี่พิซซ่า
อุ๊ย อุ๊ยหล่อนไม่ได้เหรอ
หมอบหมอบหมอบ
<laughs> ลุกขึ้นมา
ทำไม
อุ๊ยหล่อนมันโอ้
ว้ายน้ำเหยียบน้ำนะ
อุ๊ย
เดี๋ยวเราคุณพันมาเก็บภาพดีกว่าวันนี้เราน่าจะไปซิ่งเยอะซิ่งไกลไม่ได้น้ำส้มฝนตกว้ายน้ำ
ดีๆค่ะ โอ้ยหนาว
เฮ้ยรถตะกร้อของเรา
โอ้ย
โอ้โห
คลิปนี้ต้อง10 ล้านวิวแล้วนะ
แล้วปกติพี่เคยออกมาตอนกลางคืนปะ
ไม่เคยเลย
ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยด่าน้ำส้มมาก
อย่าสิ อุ้ยแม่เปียกหมดเลย
แล้วนี่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์ตากฝนมาก่อนปะ
ไม่เอ้ยเคยแต่ว่ามันไม่เป็นขนาดเนี้ย
จริงไหมเนี่ย
ตรงมหาลัยไงสมัยเรียน
อ๋อมหาลัยไม่เป็นไรหรอกรู้ไว้รสชาติชีวิตมันเป็นยังไง
เปียก
บอกเลยทุกคนวันนี้ผมแบบลงทุนมากแล้วเนี่ยนานๆทีจะออกมาขับมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ได้ น้องน้ำส้มไว้ได้น้องน้ำส้มสวยๆมาถ่ายด้วยนะครับแต่ก็ต้องขออภัยน้ำส้มด้วยนะที่วันนี้ฝนมันตกอ่ะ
ไม่รู้ป่านนี้มาสคาร่าเยอะเนี่ย
น้ำส้มบอกวันนี้จะมาถ่ายรูปกูรอนผมไปครึ่งชั่วโมง
หนาวมากอยากเกาะพี่พิซซ่าจังเลย
เรียกให้แบบนี้นะ
<laughs> เนี่ย
แต่วิวสวยนะ
เห็นสนามบินด้วย
ไม่ ใช่เห็นสนามบินน่ะ
โอ้ยหนาว
ไม่เป็นไรน้ำส้มต้องอดทน
โอ้ยเดี๋ยวไป
อุ้ยแต่มันเหมือนมันเจ็บอะมันแสบ
โอ้ยเห็นเครื่องบินด้วยอะพี่พิซซ่ามองเครื่องบินสิละเห่า
อะไรนะ
มองเครื่องบินละเห่าแล้ว
มันส้มจะว่าพี่เป็นหมามองเครื่องบินเหรอ
โอ้ย
ขอถามอะไรอย่างหนึ่งสิ
อะไร
ครั้งหน้าเราจะมากันอีกไหมครั้งหน้าเราจะมากันอีกไหม
พูดจริงนะว่าเปียกไปถึงแบบ
ถึงอะไรพูดมา
ถึงตูด อุ้ยที่แขวนนมเหมือนจะหลุดด้วยนะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะน้องส้มโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปหาที่จอดดีกว่าเนาะ
อันนี้ก็แบบซ้อมอันเนี้ยวันสงกรานต์ไง
ใช่เราไม่ได้เล่นสงกรานต์บ่อยไง
ใช่
เราไม่ได้เล่นมากี่ปีนะสงกรานต์อ่ะ
อุ้ยแปลกปี
บอกเลยว่าคิดถึงสงกรานต์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ เนี่ยเหมือนเลย โอ้ย
อย่ามาเหยียบน้ำใส่ฉันนะ ทีมงานนี่ไม่รู้งานเลย
คลิปนี้ก็ขอ10 ล้านวิวนะคะ
คลิปนี้แบบว่าผมรู้สถานการณ์แล้วว่าแบบฝนมันต้องตกอ่ะทุกคนผมก็เลยโทรเรียกให้ทีมงานเอารถมารับน้ำส้มกลับบ้านด้วยนะ แม่เสียงเครื่องให้ครับ
ตกใจหมดเลย
Yeah. Middle fingers up, I don't care about opinions. Yeah. I ain't more concerned with stacking these figures. Yeah. No, I'm not
สนุกอะถึงฝนจะตกแต่ก็สนุกเราเล่น
โอ้ย
ขอไปว้ายฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ลง
ขอไปหาที่จอดก่อนทุกคนเนี่ยทำไมไม่ให้เขามาจอดในนี้เนี่ยตอนแรกผมว่าจะเข้าไปถ่ายรูปสวยๆแถวๆนี้ทุกคน ไม่ได้เลยอ่ะจอดก่อนจอดก่อน
โอ้ย
เข้าร่มก่อนดีกว่า น้ำส้มอะไรเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไปดู
โอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่รถกันน้ำส้ม
โอ้ย
มาสิ
ดูสิเขาเป็นคนอย่างเงี้ย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นไงบ้างน้ำส้มสำหรับ CB 500F วันนี้ที่ประสบการณ์ฝนตกแบบนี้
มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็เปียกแต่ว่ามันก็สนุกดีเหมือนแบบไปเล่นน้ำสงกรานต์
ใช่ เปียกมากทุกคนเพราะว่าแบบเราไม่รู้สถานการณ์ฝนก่อนแต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกนะ
ใช่ <laughs> สนุกไง
สนุกมากทุกคนแล้วก็
มาเล่นกัน
<coughs> มาสรุปความช่วยดีกูว่าคันนี้ชอบอะไร
จากที่นั่งมามันก็แบบนั่งสบายมากแล้วก็โช้คนิ่ม
ด้วยเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นทรง naked ไงมันขับง่ายมันคล่องกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนทุกคนว่าโช้คตัวนี้เนี่ยเป็น upside down suspension โช้คหน้าเนี่ยเป็นแกนใหญ่มากขนาดแกนโช้คเขา41มิลเลยนะมันทำให้รถแบบนุ่มนิ่มน่ารักน่ารักก็นั่งสบายด้วยใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะทุกคนเป็นเครื่อง500ทุกคนแล้วก็แต่ว่ามี2สูบนะดังนั้นเนี่ยความแบบ
ใช่
smooth ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะทำให้แบบมันไม่กระชากแบบ เนี้ยเข้าใจ feel ว่าครั้งหน้ามาอีกนะแต่ขอแบบฝนหยุดหน่อย โอเคทุกคนนะสำหรับวันนี้นะเราก็ภารกิจนะครับขับรถจากรังสิตนะทุกคนมาที่ลาดกระบังก็สำเร็จแล้วเย้ตบมือ ทีหลังก็ไปด่ารังสิตแล้วกันเนาะโอเคก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ฝนฟ้าอากาศอาจจะไม่เป็นใจแต่ว่าใจของเรามีเธอเสมอโอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย